รู้หรือไม่ว่าเงินน่ะใช้กันมานานแค่ไหนแล้ว วันนี้ Investor Network จะพาทุกคนไปรู้จักกับประวัติศาสตร์การเงินกันครับ ในยุคแรกของการค้าขายของมนุษย์นั้น ยังไม่ได้มีการใช้เงินอย่างเป็นทางการ แต่จะมีการแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกันโดยการนำสินค้าเกษตรมาแลกกับเนื้อสัตว์ หรือนำเนื้อสัตว์ไปแลกกับวัตถุดิบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าเงิน หรือแม้กระทั่งกับอุปกรณ์ล่าสัตว์เพื่อใช้ในการดำรงชีพเท่านั้น ต่อมาในยุคที่ สอง ประมาณ หกร้อย ปีก่อนคริสตกาล อาณาจักรลิเดียตั้งอยู่บริเวณประเทศตุรกีในปัจจุบันได้มีการสร้างเหรียญกษาปณ์ขึ้นมาเป็นครั้งแรก และนี่ถือเป็นครั้งแรกของโลกที่มีการใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสินค้าอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นไม่นานเหรียญกษาปณ์ก็เป็นที่นิยมไปทั่วโลกและมีการใช้งานอย่างแพร่หลายจนกระทั่งมาถึงในยุคที่ สาม การมาถึงของเงินกระดาษ โดยชนชาติแรกที่มีการใช้เงินกระดาษนั้นก็คือประเทศจีน ด้วยความที่มันสะดวกสบาย และประกอบกับวัตถุดิบในการทำเหรียญกษาปณ์นั้นหายากมากยิ่งขึ้น จึงทำให้ผู้คนนั้นนิยมจะถือเงินกระดาษมากยิ่งขึ้น ยุคที่ สี่ ยุคธนาคารกลางและเงิน fiat ในศตวรรษที่ ยี่สิบ นั้นมีการเพิ่มขึ้นของระบบธนาคารกลาง และมีการนำเงินทั่วไปมาใช้กันอย่างแพร่หลาย และเงิน fiat นั้นก็มีมูลค่ามากยิ่งขึ้น เนื่องจากรัฐบาลนั้นประกาศว่าเป็นเงินที่สามารถชำระได้อย่างถูกกฎหมาย ทำให้ประชาชนนั้นมีความมั่นใจในความมั่นคงของหน่วยงานที่ออกเงิน และเป็นจุดกำเนิดของสกุลเงินต่างๆของโลกที่เรารู้จักกันอีกด้วย ยุคที่ ห้า ยุคแห่งเงินดิจิทัล ในปี สองพันเก้า ได้เกิดนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลกการเงินไปอย่างชัดเจนเลยก็คือ Bitcoin สกุลเงินดิจิทัลสกุลแรกของโลกที่มีการทำงานบนระบบบล็อกเชน และเป็นการเปลี่ยนแปลงการเงินไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งปัจจุบันนี้มีสกุลเงินดิจิทัลนั้นถือกำเนิดมาแล้วมากกว่า หนึ่งพัน เหรียญ และยังเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนส่วนใหญ่ให้ความสนใจในช่วงเวลานี้ด้วย ติดตามเรื่องราวการลงทุนได้ที่นี่ Investor Network